สวัสดีค่ะ แอนค่ะ กับสยามโฟน news ช่วงที่จะทำให้ทุกคนนะคะได้อัปเดตข่าวคราวความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับแวดวงไอทีค่ะ เอาละค่ะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ เราไปอัปเดตกันที่ข่าวแรกกันเลยดีกว่า กับ Apple เอาจริง เตรียมผลิต Apple Watch ล็อตแรก 5-6 ล้านเรือน วงในผู้ใกล้ชิด Apple เผยว่า Apple ได้ส่งคำสั่งซื้อไปยังซัพพลายเออร์ในเอเชีย เพื่อให้จัดหาชิ้นส่วนต่างๆสำหรับการผลิตนาฬิกา Apple Watch ราวๆ 5-6 ล้านเรือนในล็อตแรก โดยนาฬิกา Apple Watch นั้นจะถูกผลิตออกมาในช่วงไตรมาสแรกของปีนี้ เพื่อส่งมอบให้ Apple วางจำหน่ายทันเดือนเมษายน จำนวนการผลิตดังกล่าวนับว่าสูงมาก แม้ว่าจะเป็นสายการผลิตใหม่ของ Apple ก็ตาม เดิมพันครั้งใหญ่คราวนี้ เป็นที่น่าจับตามองนะคะว่า Apple จะประสบความสำเร็จในตลาดอุปกรณ์สวมใส่อย่างที่คาดคิดไว้หรือไม่ ถ้าหาก Apple Watch สามารถจำหน่ายได้หมด 5-6 ล้านเรือนภายในเวลาไม่กี่เดือน ก็จะเป็นการการันตีตัวเองได้ว่า Apple เป็นบริษัทที่จำหน่าย Smart Watch ได้มากที่สุดค่ะ Apple Watch ที่ผลิตล็อตแรก จะเป็นนาฬิการะดับเริ่มต้น Apple Watch Sport ตัวเรือนทำจากอลูมิเนียมมาพร้อมสายนาฬิกาสีสันสดใส แต่จะมีการตั้งราคาไว้ที่ $349 หรือราวๆ 11,375 บาทต่อเรือน 1 ใน 3 ของ Apple Watch ล็อตแรกจะเป็นนาฬิการะดับกลาง ตัวเรือนสแตนเลสสตีลและส่วนที่เหลือจะเป็นนาฬิการะดับพรีเมียม อย่าง Apple Watch Edition ที่ทำจากตัวเรือนทองคำ 18K ค่ะ เห็นข่าวแบบนี้แล้วเนี่ย สาวก Apple ไม่ควรพลาดใช่ไหมคะ เอาละค่ะ เราไปต่อกันที่ข่าวที่ 2 กันเลยดีกว่า ซึ่งข่าวนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเอาใจสาวๆ แฟชั่นนิสต้าอย่างเราๆ ที่ชอบสวมใส่เครื่องประดับ แต่เอ๊ะ จะดีแค่ไหนถ้าเครื่องประดับเหล่านั้นเนี่ยสามารถนำมาใช้งานได้อีกด้วย กับ Cuff เครื่องประดับสุดอัจฉริยะที่มาพร้อมกับ 3 ฟังก์ชันที่โดนใจ Cuff เครื่องประดับที่ถูกอัปเกรดความสามารถให้ใช้งานได้มากกว่าการเพิ่มความสวยงามของผู้สวมใส่ ซึ่งเป็นการ์ดอัจฉริยะขนาดเล็ก รวมเข้ากับเครื่องประดับที่ถูกออกแบบมาเป็นอย่างดี เพื่อคุณผู้หญิงโดยเฉพาะ ทั้งรูปลักษณ์ดีไซน์ที่ลงตัวทำให้ไม่แข็งกระด้าง หรือขัดตาหากสาวๆจะสวมใส่ มาพร้อมกับ 3 ฟีเจอร์เด่นทั้ง 3 ที่ตอบสนองความต้องการได้อย่างครบถ้วน ฟีเจอร์แรกของ Cuff คือ Notifications กับสารพันการแจ้งเตือนไม่ว่าจะเป็นเวลาที่มีสายเข้า มีข้อความส่งถึง และร้องเตือนเมื่อลืมโทรศัพท์ หรือวางห่างจากตัวรัศมีที่กำหนด ต่อมาคือ Activity Tracking ฟีเจอร์เพื่อสุขภาพที่ดี ด้วยแอปพลิเคชันออกกำลังกายที่สามารถกำหนดเป้าหมายก้าวเดิน และรายงานปริมาณพลังงานที่ได้ใช้ โดย Cuff ใช้งานร่วมกับสมาร์ทโฟน ระบบปฏิบัติการ iOS และ Android โดยจุดที่น่าสนใจอยู่ที่ฟีเจอร์สุดท้าย นั่นก็คือ SOS ซึ่งสามารถส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือไปยังเพื่อนหรือคนรู้จักที่อยู่ใกล้เคียงผ่านทาง Facebook โดยการระบุตำแหน่งที่ผู้สวมใส่อยู่ นับว่าเป็นประโยชน์อย่างมาก และถ้าหากเกิดเหตุร้ายหรืออุบัติเหตุขึ้นมา การหยิบจับโทรศัพท์ขึ้นมาขอความช่วยเหลือคงจะไม่ใช่เรื่องสะดวก นอกจากนี้แล้ว Cuff สามารถถอดและปรับเปลี่ยนได้ 4 รูปแบบ คือสายรัดข้อมือ กำไลสีทอง สร้อยข้อมือแบบหนัง และสายสร้อยสีทอง ทำให้ผู้ใช้งานได้เลือกใช้งานได้ตามความเหมาะสมและความต้องการ ทั้งยังใช้งานได้นานสูงสุดถึง 7 วัน ส่วนราคาของ Cuff จะจำหน่ายในรูปแบบของ Pre-order ราคาเริ่มต้นที่ 29 ดอลลาร์ หรือประมาณ 950 บาท และสำหรับชุดครบเซตในราคา 199 ดอลลาร์ หรือประมาณ 6,510 บาท สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ cuff.io ค่ะ และทั้งหมดนี้ก็เป็นข่าวคราวความเคลื่อนไหวของรอบสัปดาห์นี้ค่ะ ส่วนสัปดาห์หน้านั้นเราจะมาอัปเดตเรื่องอะไร อย่าลืมติดตามชมกันให้ได้นะคะ ทาง YouTube Channel ของสยามโฟนค่ะ ส่วนตอนนี้แอนและทางทีมงานขอตัวลาไปก่อนแล้วล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ
Do it right, just do it. Do it right, just do it. Do it right, just do it. Just do it right, do it right, do it right.